สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูเด่นสตูดิโอนะครับ และวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาคุยถึง switcher นะครับ switcher เนี่ยก็คือมันจะเอาไว้ทำงานคู่กับ Capture Card นะครับนี่ผมให้ดู Capture Card ของผมนะครับ Capture Card จะประมาณนี้นะครับ Capture Card เนี่ยมีหน้าที่เปลี่ยนสัญญาณจากกล้องนะครับ แล้วก็ส่งไปที่คอมพิวเตอร์นะฮะคล้ายกับเว็บแคมนะครับเป็นภาพกับเสียงนั่นเองนะครับ ก็ตัว Ugreen Switcher ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวช่วยสำหรับการสวิตช์กล้องนะครับ ในกรณีที่เรามี 2 กล้องนะครับ เราก็เสียบสาย HDMI นะครับ เข้าทางด้านนี้นะครับ 2 รู แล้วก็ให้ไปออก Output นะครับ อีกรูหนึ่งนะครับ สามารถไปเสียบจอหรือว่าไปเสียบ Capture Card ก็ได้นะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเราใช้ตัวส่งสัญญาณนะครับ ก็คืออาจจะมีกล้อง 1 ตัวนะครับ แล้วก็สวิตช์ให้ออกจอ 2 จอนะครับ สลับกันไปนะครับ 2 จอสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมนะครับ ผมใช้แค่กล้อง 2 กล้องแล้วก็สลับเลือกนะครับ ว่าจะให้ภาพเนี่ยออกจากกล้องไหนนะครับ โดยการกดปุ่มด้านบนนะครับ มันจะมีไฟสีฟ้านะครับ ขึ้นที่เลข 1 กับเลข 2 นะครับ ก็จะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เราใช้รูไหนหรือว่าเราใช้กล้องไหนอยู่นะครับผม แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดของมันนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะมีความ delay นะครับ delay เนี่ยประมาณ 2-3 วิเลยนะ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าสาย HDMI ที่เพื่อนๆหามาเนี่ยมันเป็นสายที่แบบยาวหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นสายยาวเนี่ยก็ delay นานหน่อย แต่ถ้าเป็นสายสั้นๆ 1 เมตรเนี่ยก็ delay ประมาณสัก1วิถึง 2 วิประมาณนั้นนะครับ ก็นั่นแหละ อันนี้ก็คือข้อจำกัดของเขานะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถรับข้อจำกัดตรงนี้ได้เนี่ย ก็สามารถซื้อตัวนี้ไปได้นะครับผม 2 วินานไหมนะ เดี๋ยวผมจะลองปิดวิดีโอนี้นะครับ 2 วิให้เพื่อนๆคอยแล้วกัน อ่ะ เริ่มนะครับ นานประมาณนั้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอดใจรอได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่สามารถซื้อได้นะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ สามารถซื้อไปได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันพกพาไปไหนก็ได้นะ สวิตช์จอ 1 2 อะไรเงี้ย คือผมคิดว่ามันจะได้ในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยอัดวิดีโอเรียบร้อยแล้วเอามาตัดต่ออีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าเราจะตัดต่อตรงช่วง dead air นะครับ หรือว่าช่วงที่หน้าจอมันมืดเนี่ยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปไลฟ์สดนะครับ ผมคิดว่ายังไม่ค่อยแนะนำ ถ้าจะเอาไปไลฟ์สดเนี่ยผมแนะนำว่าใช้โปรแกรมพวก OBS นะครับ แล้วก็ต่อกล้องเข้ากับ Capture Card 2 ตัว แล้วก็สวิตช์ในโปรแกรมดีกว่านะครับ ตัวนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ถ่ายแล้วก็เอาไปตัดต่ออีกรอบหนึ่งนะครับผม ส่วนรายละเอียดนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปดูข้อมูลหรือว่าอยากจะไปสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผม ตัวนี้นะครับ Switcher ของ Ugreen นะครับ